โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะฮะคอนเทนต์อีกแล้วนะทุกคนเดียวซีนะฮะ ก็คือคลิปนี้ผมจะเอาไกอานะฮะไปเดียวซีนะฮะมาดูกันว่าเราจะเจอกับตัวละครอะไรนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนว่าเราจะเจอกับตำนานเกรต้าไหมเอ่ยนะฮะ อ่าล้มละลายสองแล้วนะครับผม นะล้มละลายสามฮะ โอเค เจอตึงทั้งนั้นเลยฮะเจอแต่ตัว meta เลยนะฮะ เจอทั้งตำนานขี้มุนนะฮะตำนานขี้มุนแล้วก็ อ๋อตำนานขี้มุนสามวันแต่เซตมันโคตรโหดทุกคน เจอกับตำนานซินดี้ เซตยังโหดนะฮะ แล้วก็ พระเอกของเรานะฮะ ตำนาน เกรต้านะฮะ costume ด้วยนะทุกคน costume นะฮะ มาดูกันว่าเราจะ รอดไหมนะฮะสำหรับน้องไกอาสุดสวยของเรานะฮะลูกรักผมเลยนะฮะ น้องไกอานะฮะคือผมต้องบอกอย่างนี้นะทุกคน ไอตัวละครอ่ะมันเก่งทุกตัวนั่นแหละนะฮะผม ที่ผมพูดประจำอ่ะคือมันอยู่ที่ skill อ่ะคือ skill ใครติดดีกว่าการป้องกันใครดีกว่าเหนียวกว่านะฮะแล้วก็ skill ตัวละคร skill การ์ด skill จี้นะฮะออกดีกว่าคนนั้นก็ มีโอกาสชนะนะครับ การทอยสำคัญนะฮะผมเป็นประจำนะฮะการทอยนี่สำคัญมากเลยทอยไม่ดีทอยไม่แม่นโอ้โหบอกเลยว่า ปวดหัวแน่นอนบักปรอบนะฮะโอเคน้องไกอานะฮะได้ทอยเป็นคนที่สองนะฮะ ยังไงฮะ skill เคลื่อนย้ายเหาะเหินออกไหมเอ่ยหนู ติดนะฮะโอเคเราไปเล่นงานเขาเลยทุกคนอื้ออื้อ skill อีซินดี้นะจี้ ไอที่ว่าเป็น บอทแมงมุมอะนะฮะเมื่อกี้นะฮะโดนทลายโล่ผมไปหนึ่งขั้นนะเมื่อกี้เบิ้ลสองไปอีกทีหนึ่ง อือเตะไม่เอ่ยซึบ อือนะฮะ ดูดอีกหนึ่งทีนะฮะสลายป้องกันเขาไปหนึ่งขั้นแล้วนะฮะสำหรับตัว หมวกไทเทเนียมโจมตีอือฮือดูดอีกหนึ่งทีฮะ อือหมดแล้วฮะตอนนี้หมดแล้วนะฮะโอเคครับ skill เอ่อ หลุมดำย้าย dimension ติดนะฮะไม่รอดนะฮะทุกคนมาดูกันฮะอ่าเขาเลือกเป็นในนี่นะทุกคนไอไอ costume เขาอะเป็นดอกเกลือนะ เกล็ดหิมะอือฮือติด costume เรียบร้อยฮะเรียบร้อยทุกคน นะฮะหมัดเพชรแตกนะฮะคือเกมนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะหมัดเพชรแตกแล้วนะทุกคน หมัดเพชรแตกแล้วนะฮะ อือฮืออือฮือ สืบติดดอกเกลือเรียบร้อย <laughs> ติดดอกเกลือฮะ โอเค ไปไหนไม่ได้ครับโดนดอกเกลือของไอ ไอ เกรต้านะฮะโอเคตอนนี้ซินดี้นะฮะ เลือกเคลื่อนย้ายไปที่ ลายที่สี่นะฮะเบิ้ลสองมานะฮะโอเค เคลื่อนย้ายก่อนเริ่ม turn ใช่ไหมอ่ะกลับเมืองฮะ กลับเมืองนะฮะ แม่งมีฟองสบู่ด้วยบักปรอบนะฮะจี้ขังด้วยนะไอตัวเนี้ย นะฮะ อือ ก็ยังไม่ได้เดินทางนะทุกคนจะออกประมาณสักสองทุ่มนะฮะสองทุ่มของวันนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้นะ คลิปนี้นะฮะแต่ไม่รู้ว่าผมจะลงตอนไหนนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะทำการตีบอสหรืออาจจะได้ตีบอสก่อนแล้วค่อยลงคลิปนี้ก็ได้นะทุกคนไปติดตามดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะหรืออาจจะได้ตีบอสก่อนแล้วกันนะ คือมา ทำการพากย์เสียงโดย พันหานะฮะ by O F channel นะฮะอือมาแล้วฮะคิสคิสมูนนะฮะมาแล้วนะคิรมูสคิรมูส ไอขี้มูกนะฮะ แอดแอดมิดผมเรียกว่าไอขี้มูกนะฮะ มันมาแล้วนะฮะไอขี้มูกอ่าติด costume ได้อย่างนี้พี่ก็สบายอ่ะน้อง ติด costume ได้พี่ก็สบายอ่ะน้องเบิร์นสิบสองไปฮะ อือเตะไปหนึ่งทีนะครับหมัดเพชรนะครับต่อย ซินดี้นะฮะซินดี้ ซินดี้พี่น่ารักเอาโดนแล้วฮะโดนแล้วฮะเคลื่อนย้ายนะฮะ นี่ฮะเจอจี้อ้าวเปลี่ยนสีให้พี่น้องเออ เบิ้ลสองอีกทีหนึ่ง ตกมาเปลี่ยน เปลี่ยนอืมอืม ต่อไปตาพี่น้องน้องไก่อาฮะเบิ้ลสิบสองหน่อยวัดใจเลยน้อง วัดใจไปเลยอื้อติดแล้วฮะ สิบสองแม่นแม่นแม่นอยู่ยังแม่นอยู่เออเออมันต้องจังสั้นเลยพ่อหนุ่ม มันต้องจังสั้นเลยมันต้องจังสั้นเลยผมขอเปลี่ยน เมืองไอไอคิมุนหน่อยดิ เดี๋ยวผมจะเชิดไอตัว ไอนี่ไปนะทุกคนผมจะเชิดไอ เหาะเหินก่อนนะฮะขออนุญาตเหาะเหินก่อนเด้อ อือ อือดูดไม้หนึ่งทีฮะดูดไม้หนึ่งทีป้องกันเหนียวจริงๆฮะเชิดฮะเชิดเดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยน แลนด์มาร์คของไอ้ขี้มุนก่อนนะฮะเชิดเชิดตัว เกรต้าไปฮะสิบสองใบพระนม เออจะได้ให้เขาไม่มีพื้นที่เล่นเออจังสั้นแหละเปลี่ยนสี เบิร์นสองอีกทีไหมเอ่ยพระนมสิบสองไปเลยฮะ <laughs> คือจริงๆนะถ้าเบิ้ลสองก็จบแล้วนะฮะคือด้วยความที่อยากจะไปดูดไอ้ขี้มูลด้วยฮะ มือลั่นฮะทุกคนออกสิบบักปรอบมึงไอ้โคตรแม่นเลยบักคา <laughs> skill กับเมืองติดไหมเนี่ย ดูดน้องเกรต้ามาอีกแล้วนะฮะเกรต้าโดนเป็นชุดอ่ะน้อง มาแล้วอีนี่มาแล้วเราอยู่ระยะใกล้มือใกล้ตีนเลยฮะซินดี้ อือโดนแล้วฮะโดนขังเรียบร้อยเลยกรูมันขังกรูแล้วทุกคน มันขังผมแล้วฮะมันไม่ยอมขังอีเกรตามึงขังกูทำเป๊ะอะไรอีฮะ <laughs> พี่โดนแล้วน้องนะฮะตำนานนะฮะโอ้แล้วมีหลุมฟองด้วยทุกคน ซื้อต่อฮะอือเบิ้ลสองไปซื้อต่อพี่น้อง มีโล่อยู่อะเออเราลอยอยู่ตอนเนี้ยเราลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ตอนนี้นะฮะโดนขังนะฮะ ขังกรงรอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องนะฮะอือเรียบร้อยฮะเกรต้าโดนสาปเป็นหุ่นกระบอกแล้วนะฮะ หุ่นยนต์แล้วนะฮะ โอเคสวนผมก็ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ทุกคนเออโดนช้อนด้วยฮะ มึงเล่นกูแล้วน้อง เชิญเชิญมาดิเชิญมาดิเอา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 อืออืออือ ขี้มุนมาแล้วนะฮะขี้มวยของคุณนะฮะ สิบสองกลับหลังมากูโดนแน่ๆเรียบร้อยฮะติดอุ้งหมาและกรูบักปรอบ กูโดนแล้วน้องๆกูโดนแล้วน้องๆมันโดนเพราะไอ้ไอ้นั่นมันทาไอ้นี่เมื่อกี้ไอ้ มันขังผมอะ ไอ้ ซินดี้มันขังกูบักค่านี่โอ้โหได้จังหวะพอดีเลยอะ เอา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 โดนนั่นดอกเกลือนั่นน่ะดอกเกลือเรียบร้อยคิสมุนคิสมุนยังไงยังไงคิสมุน เออเออขี้มุนโดนพี่น้อง เกต้าเบิ้ลสิบสองไปฮะเออต่อยอีนี่ทีนึง แม่งให้มึงช้อนกูบักปรอบ มึงช้อนกูบักปรอบ ยังไง เออต่อยขี้มุนนะฮะเขาพยายามถอยหน้าหลังนะฮะไอตัวเกรต้านะฮะตอนนี้เขาติด costume ไง ทำอะไรไม่ได้ไง เอ้าเรียบร้อยทุกคนจบวิกเลย <laughs> จบวิกเลยฮะไม่ต้องทำอะไรเลยฮะเกรต้าถอยไปถอยมานะฮะพอดีเขาติด costume ผมอยู่นะฮะ เออโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันถ้าเพื่อนๆถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันแล้วครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ